ผมช่วยพ่อของผมไม่ได้ มัน มันพอพอเรื่องราวของเรา เราช่วยพ่อไม่ได้ครับ มันจุมากครับตอนนั้น ผมทำอะไรไม่ได้ ผมก็อยากช่วยพ่อในตอนนั้นครับ แต่ว่าเห็นภาพพ่อแล้วมัน ไม่เกรียมหมดเลยครับ แต่ผมไม่รู้จะทำยังไง ผมไม่อยากจะช่วยพ่อ ผมวิ่งไปเอาน้ำมาถังหนึ่ง พ่อครับ ผมเอา น้ำระพ่อผมไหมครับ เพราะว่าผมช่วยพ่อได้แค่นี้ การเวลามันไม่ได้ช่วยอะไรเหลือผมเลย เพราะว่ายิ่งนานก็ยิ่งอ้างว้าง ถึงแม้วันนี้ผมไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลืออะไรสักอย่าง แต่ พ่อไม่ได้ทิ้งสมบัติให้ผมอะไรมากมาย แต่ที่ผมรู้ว่าพ่อได้ทิ้งเนี่ยตัวของผมน่ะที่พ่อรักมากที่สุด พ่อเคยบอกผมว่าถ้ารักพ่อให้รักตัวเอง ตอนนี้ผมจะเอาร่างยาวที่ไม่ถึงสองเมตรของผมเนี่ยจะอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขให้ได้ พี่รู้ไหมว่าเวลาเขาถามบ้านเราจะเสร็จไหม มันเจ็บปวดมาก เพราะว่าเรามาเจ็บปวดในในการรอคอยบ้านของตัวเอง ที่ไม่รู้เมื่อไหร่จะสร้าง เขาจะสร้างเมื่อไหร่ แต่นั่นนะครับได้แต่รอคอย บ้านผมไม่รีบ เพราะว่าคนในครอบครัวผม ตายหมดแล้ว แต่ชาวบ้านนี่ล่ะ ถ้าผมมีบ้าน ผมออกมาดูชาวบ้านเขาเดือดร้อนอยู่ ผมจะทำใจยังไง แต่ถามว่า รู้สึกดีขึ้นไหม ผมรู้สึกดีขึ้นเยอะเลยครับ เพราะว่าตั้งแต่วัน ที่ยี่สิบเก้าที่เราเกิดเหตุกันที่เกิดเหตุ ชาวบ้าน ว่าคนไทยทั้งประเทศก็ได้ที่ให้กำลังใจที่มาช่วยเหลือ นั่นแหละมันเป็นกำลังใจที่เราผมมีแรง ขับ สู้ต่อไป เพราะว่ากำลังใจคนรอบข้างนะครับ